ครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่าน พี่น้องแฟนคลับนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อบุญ บุญข้าวสากพี่น้อง มื้อวันพระนะครับ มื้อวันพระใหญ่พร้อม เดือน 10 เพ็งบุญข้าวสาก เพิ่นว่าสมพอฝนมันตกบ่เซา คือคำโบราณเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ฤดูกาลฝนเล่นเดือน 10 เพ็งบุญข้าวสาก แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ลำบุญข้าวสาก ผมสิลำเกี่ยวกับก่อนว่าคำว่าบุญนี่คือกันพี่น้อง ให้พี่น้องได้ฟังหลังจากผมได้ไหว้พระยามมื้อเช้าแล้วนะครับ พี่น้อง ลองมาฟังเบิ่งนะพี่น้องเด้อ แต่งเองลำเองนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นยังว่า มนุษย์ในโลกล้วน ไผกะชวนแสวงบุญ บุญบ่มีตัวตน นี่หมู่คนนั้นเห็นได้ แต่กะใจประสงค์สร้างแสวงบุญคือว่า ตามคำกล่าวสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ทรงเห็น แม่นวันศีลกะบ่ลาง แม่นวันพระกะบ่เว้น เข้าวัดปฏิบัติ ถือผลศีลกินทาน บ่ขาดสายแลงเช้า เห็นพระสงฆ์เดินเข้า พากันบิณฑบาต มีจิตใจอ่อนน้อม ประสงค์ตั้งต่อทาน ก่อนสินอนอยู่บ้านก็ไหว้พระภาวนา กราบลงหมอนสามที ย้านแต่โตฝันลา ภายในใจยังถือมั่น หวังผลบุญหนุนส่ง ไหว้พระพุทธธรรมสงฆ์ ส่วนจิตใจก็ผ่องแผ้ว ได้ทำแล้วก็ชื่นบาน ทำอยู่วัดหรือแม่นทำอยู่บ้าน ก็คือดังเดียวกัน ข้อสำคัญคือใจเฮาให้ผ่องบริสุทธิ์ล้น คนทำบุญดูใบหน้า ราศีกะผุดผ่อง ไปทางใดคนกะยอง สังคมนั้นกะว่าดี เกิดเป็นคนว่านี่ คันไผบ่มีศีล คนกะนินทาขวัญว่าบ่ดีทั้งนั้น คนจั่งหันมาเข้าทำบุญนำหลวงพ่อ บ่ให้ใจด่างพร้อย ศีลหน้ากะคอยเพียร บุญสินำซอยค้ำยามเมื่ออยู่เป็นคน สิเป็นผลนำสู่บัดเมื่อตายวายเมียน ว่าตะวันเวียนเกี่ยวเหลียวบ่เห็นด้วยตาเปล่า วิญญาณของคนเฮาไปบ่ถึงชั้นฟ้า คันไผซ้าบ่เฮ็ดบุญ อบายภูมิโลกพุ้นสิดึงจองด้วยผลกรรม ไผผู้ทำกรรมดีกะส่วนหนีกรรมมง บุญบ่จมลงหม้ออเวจีคือกับบาป บุญนั้นขาวสะอาดเกี้ยง ปานนางฟ้าอยู่สวรรค์เด้นอ เด้นอท่าน ครับ นี่คือกลอนที่ผมแต่งขึ้นมาครับ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่ห่อแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ้นผู้บ่กิน เพิ่นว่า อันนี้คือบุญพี่น้อง เกิดมาผมก็ได้ยินโลดคำที่เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกนี่พี่น้อง บ่ห่อแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง เกิดมาก็ได้ยินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นฮีตเก่าของโบราณ ฮีตบุญนะครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมื้อนี้นะครับ ได้ผลบุญกุศลที่ได้ทำนะครับ ทำแล้วก็ให้จิตใจชื่นบาน ให้พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามากำมากาย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ บ่ว่าสิเป็นลูกเป็นหลานในครอบครัวของพี่น้อง ให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าสู่มีมาใกล้ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมพรแก้วสี่ประการ นั่นก็คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมสายฝน มนต์สวรรค์ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ